เวลาที่ทุกคนไปนอนพักที่โรงแรมหรือว่าโฮมสเตย์ที่ต่างจังหวัดเนี่ยชอบส่วนไหนกันมากที่สุด บางคนก็อาจจะชอบเพราะว่าห้องพักสวยหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะชอบเพราะว่าวิวเนี่ยสวย แต่ว่าถ้าเป็นนัดนะสิ่งที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือการที่ได้กินบุฟเฟ่อาหารเช้า และโรงแรมหรือว่าที่พักส่วนใหญ่เนี่ยบุฟเฟ่อาหารเช้าก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าเมนูหลักๆเลยที่ทุกโรงแรมต้องมีเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเมนูข้าวต้ม แล้วถ้าโรงแรมไหนที่มีข้าวต้มกุ้งนะบอกเลยครับว่าเดินเติมไม่ต่ำกว่าสามรอบ แล้วยิ่งถ้าเป็นข้าวต้มที่ใส่หัวกุ้งแบบนี้ด้วยนะ บอกเลยครับว่าเด็ดมาก เพราะว่ามันจะมีทั้งความหอมและก็ความมันของตัวกุ้งเนี่ยเพิ่มเข้ามา และบุฟเฟ่อาหารเช้าเนี่ยมันก็จะมีของให้เราเลือกกินเยอะมากไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมหรือว่าขนมปังชุบไข่หรือว่าจะเป็นไข่ดาวเปล่าๆเนี่ยก็มีให้เติมแบบไม่อั้นและอีกหนึ่งโซนที่ชอบมากๆเลยก็คือโซนเครื่องดื่มด้วยความที่นัทเนี่ยชอบดื่มกาแฟมากนะครับนัทเลยเลือกดื่มเป็นตัวนี้เลยครับทอรีน Coffee three in one Espresso เป็นกาแฟผสมทอรีนมีวิตามิน B รวมแค่แกะซองมาเนี่ยก็หอมแล้ว ที่สำคัญเนี่ยคือรสชาติดีมากเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำงานตอนกลางคืน เพราะว่าตัวทอรีนจะทำให้คุณตื่นตัวและกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษ ราคาซองละแค่ เจ็ด บาท ที่สำคัญคือหาซื้อได้ง่ายที่โลตัสทุกสาขาเซเว่น ซี เจ มอ และร้านค้าใกล้บ้านเนี่ยก็มีเหมือนกันครับ ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องไปลองเองนะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง เพราะว่านัทเองก็ชอบนั่งตัดคลิปตอนกลางคืนนะครับ ถ้ากินตัวนี้ไปนะ บอกเลยว่าไม่มีง่วงตื่นตัวสุดๆ แล้วยิ่งถ้าได้กินกับข้าวต้มกุ้งแบบนี้นะ บอกเลยครับว่ามันเข้ากันมาก ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลยเด้อ มีใครที่เคยกินไข่เสียบไม้แบบนี้บ้าง สรุปแล้วเมนูนี้ชื่อว่าอะไร ไข่ปิ้ง ไข่ทรงเครื่อง หรือว่าไข่ย่าง ปกติที่บ้านนัทเนี่ยก็จะเรียกว่าไข่ทรงเครื่อง แต่ว่าบ้านเพื่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าไข่ปิ้ง เมื่อวานตอนไปหาซื้อของมาทำกับข้าวเนี่ย ก็ได้เห็นร้านคุณลุงคนนึงเขาเอาไข่ทรงเครื่องมาขาย ด้วยความที่มีคนที่ชอบกินอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยจะรีบเดินไปซื้อ แต่ก็แอบตกใจอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นจากสมัยก่อนมาเยอะมาก จำได้เลยครับว่าสมัยก่อนตอนที่เรียนอยู่ประถม ช่วงเลิกเรียนเนี่ยก็จะมีคุณลุงคนนึงเขาหาบมาขาย เผื่อใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับ คุณลุงเขาจะหาบมาแบบนี้ ตะกร้าข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเตาแล้วก็ตะแกรงนะครับ คุณลุงเนี่ยจะเอาใช้สำหรับปิ้งไข่ ส่วนตะกร้าข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกไข่พริกไทยซอส เป็นเหมือนพวกของสำคัญที่เอาไว้ใช้กินกับไข่ทรงเครื่องเลย แล้วเท่าที่จำได้นะครับคุณลุงเนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ไข่ปิ้ง มีทั้งข้าวจี่ข้าวเหนียวปิ้งกล้วยปิ้ง คุณลุงเนี่ยมีหมด และที่สำคัญนะครับคุณลุงเนี่ยขายถูกมากจำได้เลยครับว่าไข่ทรงเครื่องเนี่ยมีสามลูกคุณลุงเนี่ยขายไม้ละแค่สิบบาท แล้วที่เด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับของร้านลุงก็คือน้ำซอสราด คือของร้านลุงเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ความเค็มครับตัวซอสเนี่ยมันจะมีความเค็มแล้วก็มีความหวานตามมา ซื้อไข่ทรงเครื่องร้านลุงทีไรเนี่ยก็ต้องขอเบิ้ลซอสเป็นสองถุงตลอด ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าลุงจะยังขายอยู่หรือเปล่า แต่ว่าถ้ายังขายอยู่เนี่ยพิกัดอยู่ที่โรงเรียนวัดสักแก้ว เป็นวิธีการต้มมาม่าที่ทำกี่ครั้งเนี่ยก็ไม่เคยเบื่อเลย ไม่รู้เหมือนกันว่ามีชื่อว่าอะไรงั้นขอเรียกว่ามาม่าต้มยำคาโบนาร่าก็แล้วกันจำได้เลยว่าเคยกินครั้งแรกตอนที่อยู่หอช่วงเรียนมหาลัย เชื่อว่าเด็กหอหลายๆคนเนี่ยน่าจะชินกับการกินมาม่าแล้วก็ปลากระป๋องกันดีอยู่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้จะยังมีอยู่หรือเปล่าที่ช่วงดึกๆเนี่ยร้านค้าหรือร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาจะชอบมีสินค้าป้ายเหลืองมาแปะเผื่อใครที่ไม่รู้นะสินค้าป้ายเหลืองเนี่ยก็คือของที่เขานำมาลดราคา น่าจะเป็นช่วงหลังสามทุ่มหรือไม่ก็สี่ทุ่มพนักงานเขาถึงจะเริ่มนำสินค้ามาลดราคา ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองเพราะว่าจะมีทั้งมาม่าปลากระป๋องไข่ไก่แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายจำได้เลยครับว่าตอนนั้นเป็นมาม่าแพ็คใหญ่เอามาลดราคานัดกับเพื่อนเนี่ยก็เลยรวมตังค์กันซื้อ เพราะว่าซื้อแพ็คใหญ่ครั้งนึงเนี่ยก็สามารถกินกันได้ยาวๆ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวมันจะทำมาม่าแบบคล้ายๆสปาเกตตี้คาโบนาร่าให้กิน ตอนที่มันบอกเนี่ยก็งงเพราะว่าเราซื้อมาม่ารสต้มยำกุ้งไปมันจะเป็นคาโบนาร่าได้ยังไง สรุปแล้วมันเอามาต้มใส่กับนมแล้วก็ไข่หรือว่าถ้าใครอยากได้นัวๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มชีสแผ่นลงไปได้ ตอนเด็กๆเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครเป็นหรือเปล่าที่ชอบกินเมนูเส้นเนี่ยมากกว่าเมนูข้าว แล้วยิ่งถ้าเป็นเมนูเส้นเนี่ยก็ต้องนึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอันดับต้นๆเลย จะมีทั้งแบบต้มแล้วก็แบบแห้งนะครับ ส่วนท็อปปิ้งเนี่ยก็จะมีให้เลือกอีกมากมาย สมัยเด็กๆเนี่ยทุกคนชอบกินแบบแห้งหรือแบบน้ำมากกว่ากันครับ คอมเมนต์บอกไว้หน่อยเด้อ แต่ว่าถ้าเป็นนัดนะครับต้องกินแบบแห้งเลยเพราะว่าทั้งกินง่ายไม่ต้องกลัวเลอะ วันนี้นัดเลยเลือกใช้เป็นยำยำสูตรเด็ด spicy lobster แบบแห้ง วิธีการทำก็ง่ายๆครับแค่นำเส้นไปต้มในน้ำร้อนแค่สี่นาทีเสร็จแล้วก็เทน้ำออก จากนั้นก็ให้นำน้ำมันแล้วก็ผงเครื่องปรุงเนี่ยมาเทรวมกันเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลย แค่นี้ก็จะได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหนียวนุ่มซอสเข้มข้นที่ผสมผสานเข้ากันได้ดีกับเส้นยำยำสูตรเด็ดมาก ง่ายใช่ไหมล่ะครับใช้เวลาแค่สี่นาทีเนี่ยก็ได้กินแล้ว แถมยังหาซื้อได้ง่ายทั้งที่เซเว่นอีเลฟเว่นร้านค้าใกล้บ้านหรือว่าทางออนไลน์เนี่ยก็มีครับยำยำสูตรเด็ดแซ่บซีดเข้าเส้นเด็ดเกินต้านเส้นใหญ่เหนียวนุ่มที่เป็นเอกลักษณ์ของยำยำสูตรเด็ดซอสเข้มข้นและหอมกลิ่น lobster จากส่วนผสมที่คัดสรรมาอย่างดี แนะนำเลยครับห้ามพลาด เวลาที่ไปร้านตามสั่งเนี่ยทุกคนชอบสั่งเมนูอะไรมากินกันบ้าง เชื่อเลยครับว่าแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนีไม่พ้นเมนูผัดกะเพราไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูกะเพราไก่หรือว่ากะเพราหมูกรอบแล้วก็ไม่รู้ว่าร้านตามสั่งแถวบ้านทุกคนเนี่ยจะมีเมนูแบบนี้หรือเปล่า ในร้านเนี่ยจะมีชื่อว่าเมนูไข่ข้นหมูสับแต่ว่าในคลิปนี้นะใช้เป็นสะโพกไก่เอามาสับเอง หรือว่าถ้าใครใช้หมูสับเนี่ยก็แล้วแต่เลยใช้สูตรผัดเดียวกันได้ พอเนื้อสัตว์สุกเนี่ยก็ให้ใส่พริกกับกระเทียมลงไปตัวพริกเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะเอามาโขลกให้พอแหลกไม่ต้องให้ละเอียดมากเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินเสร็จแล้วก็ปรุงได้เลยตามชอบแต่ว่าร้านตามสั่งที่นัดซื้อเนี่ยเขาจะปรุงรสชาติให้มีความหวานนำแต่ว่าเรื่องรสชาติเนี่ยก็แล้วแต่เลยถ้าใครไม่ชอบหวานเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็ได้ ตามด้วยไข่ไก่ทางร้านเนี่ยเขาจะใส่แค่สองฟองแต่ว่าทำกินเองเนี่ยขอใส่สี่ฟองไปเลยจุกๆพอใส่ไข่ไปเนี่ยลองให้ตัวไข่เซ็ตตัวสักครู่เสร็จแล้วก็คนได้เลย ขั้นตอนนี้แนะนำว่าใช้เป็นไฟแรงและคนไปเลยอย่าหยุดมือส่วนความสุกของไข่เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบ ถ้าเบื่อเมนูผัดกะเพราเนี่ยลองสั่งเมนูนี้ดูใครที่ชอบกินไข่แดงไม่สุกรับรองว่าถูกใจเมนูนี้แน่นอนกินกับพริกน้ำปลาบอกเลยครับว่าอย่างเด็ด ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยไม่ควรมีผัดกะเพราเต้าหู้แบบนี้มาขายเพราะว่าแม่ค้าจะได้ผัดแบบไม่ได้หยุดมือ เมื่อวานตอนเย็นก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้ออาหารตามสั่งเจ้าประจำเป็นปกติ ก่อนออกไปเนี่ยก็คิดเอาไว้แล้วว่าอยากกินกะเพราไก่ใส่เครื่องในแบบจุกๆเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยไถฟีดไปทางไหนก็เจอแต่ผัดกะเพราเต็มไปหมดพอไปถึงร้านตอนกำลังจะสั่งข้าวเนี่ยก็จะมีคิวก่อนหน้าเป็นน้องนักเรียนผู้หญิงหนึ่งคนน้องนักเรียนเนี่ยเขาได้สั่งว่าเอาผัดกะเพราหมูสับใส่เต้าหู้ไข่แบบไม่เผ็ดพอได้ยินน้องเขาสั่งเนี่ยนัทก็งงเลยเพราะว่าไม่เคยกินเมนูนี้มาก่อนที่สำคัญคือไม่เคยรู้ว่าร้านตามสั่งจะมีเมนูแบบนี้ด้วยเพราะว่าในร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนชื่อเมนูนี้เอาไว้ในใบเมนู พอได้ยินชื่อเนี่ยก็เลยบอกว่าขอสั่งแบบน้องนักเรียนคนเมื่อกี้แต่ว่าของนัทเนี่ยขอเผ็ดๆตอนก่อนจะรู้วิธีทำเนี่ยก็คิดอยู่นะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนผัดเต้าหู้ไปเนี่ยมันน่าจะเละแต่ว่าคุณป้าเนี่ยเขาจะเอาเต้าหู้ไปชุบกับแป้งทอดกรอบเสร็จแล้วก็นำมาทอดให้กรอบเลย คุณป้าบอกว่าถ้าอยากให้กรอบนานเนี่ยต้องทอดทั้งหมดสองรอบแต่ว่าร้านตามสั่งทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเมนูนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเปลืองแก๊สตอนทอดให้ใช้ไฟกลางในการทอดพอใกล้สุกแล้วค่อยเร่งเป็นไฟแรงตามด้วยการผัดกะเพราแบบปกติเลยเสร็จแล้วก็ค่อยนำเต้าหู้ไข่มาใส่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย มันจบแล้วครับหนังไก่ทอดผู้พันเขาได้ประกาศเลิกขายไปแล้วแล้วนัทเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นที่ยังไม่ได้ไปลองกินแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทำกินเองก็ได้ นัดใช้หนังไก่ที่เลาะมันแล้วนะครับนำไปล้างเกลือแล้วก็ขมิ้นเพื่อที่จะไม่ให้หนังไก่ของเราเนี่ยมีกลิ่นคาวเสร็จแล้วก็นำมาขยำเกลือเล็กน้อยนัดเลือกใช้เป็นแป้งทอดกรอบรสเคนตักกี้ของครัววังทิพย์กรอบอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มหอมกลิ่นเครื่องเทศสไตล์อเมริกันแบบจัดเต็มทอดสีเหลืองสวยไม่อมน้ำมันเป็นแป้งที่มืออาชีพเลือกใช้กันทำกินง่ายทำขายรวยและที่สำคัญคือกรอบนานมากถ้าใครที่อยากทอดแล้วให้กรอบนานแบบนี้นะแนะนำเป็นแป้งตัวนี้เลยจากนั้นก็ให้นำหนังไก่เนี่ยไปชุบแป้งชุบน้ำแล้วกลับมาชุบแป้งเสร็จแล้วก็นำมาทอดได้เลยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดนะครับพอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เสร็จแล้วก็นำขึ้นไปพักไว้ได้เลยตามด้วยการลงเฟรนช์ฟรายทอดต่อเลยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดเหมือนกันเด้อเสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกหนังไก่กันต่อเลยนัดเลือกใช้เป็นผงปรุงรสวิงแซบของยัมมี่นำมาเทใส่หนังไก่ทอดแล้วก็เขย่าในถุงแบบนี้เลยหรือว่าถ้าใครมีกล่องเนี่ยก็สามารถใช้กล่องเขย่าได้แต่ว่าเขย่าเบานะระวังแตกเสร็จแล้วก็จะมาเขย่าเฟรนช์ฟรายกันต่อเลยนัดเลือกใช้เป็นผงปรุงรสรสชีสของตาเอโร่เสร็จแล้วก็ทำแบบหนังไก่ทอดเลยครับนำเฟรนช์ฟรายเนี่ยใส่ลงไปในถุงแต่ว่าแบ่งใส่เฟรนช์ฟรายเนี่ยแค่ครึ่งเดียวพอมัดถุงแล้วก็เขย่าได้เลยไม่ต้องเขย่าแรงมากเด้อส่วนเฟรนช์ฟรายที่แบ่งไว้ก็จะมาจิ้มซอสมะเขือเทศตาโรซ่าแบบนี้เลยบอกเลยครับว่าอย่างฟินใครที่อยากลองใช้หาซื้อที่แมคโครทุกสาขาทั่วประเทศ วันนี้ขออนุญาตแฝงตัวเป็นเชฟอิตาเลียนหนึ่งวัน เพราะวันนี้จะมาทำสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลให้ทุกคนดู แต่ว่าส่วนคนกินนั้นคือนัดเอง เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็จะมาต้มเส้นก่อนเลย ใส่น้ำมันแล้วก็เกลือลงไปเล็กน้อย ในส่วนของเส้นเนี่ยก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับว่าใครชอบเส้นขนาดเท่าไหร่ ใช้เวลาต้มเส้นไม่นานครับประมาณ เจ็ดถึงเก้า นาทีแค่นี้ก็พอแล้ว เสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้งแล้วก็ปลาหมึกที่เราเตรียมไว้นะครับนำลงไปลวกต่อได้เลย พอเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มผัดกันเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนตามด้วยผัดกระเทียมแล้วก็กระชายเนี่ยให้หอม ปกติเวลาทำสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องปรุงเยอะแยะมากมาย แต่ว่าวันนี้นั้นเลือกใช้เป็นซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตาโรซ่าเชฟแอทโฮมเป็นซอสปรุงสำเร็จที่น้ำซอสถูกปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถนำไปประกอบอาหารได้ทุกเมนูผัด อร่อยง่ายใน ห้า นาทีไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม เพียงแค่ใช้ซอสสารพัดผัดแค่ สอง ช้อนโต๊ะรับรองว่าเอาอยู่ครับ ซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตาโรซ่าเชฟแอทโฮมเป็นซอสที่ผัดอะไรก็ได้จริงๆ ซอสแบบนี้ทำเมนูผัดได้ทุกเมนูที่สำคัญคือง่ายและอร่อยอีกด้วย พอผัดเส้นกับน้ำซอสจนเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยจำได้เลยครับว่าตอนที่ผัดอยู่เนี่ยกลิ่นคือหอมมาก ปิดท้ายด้วยใบโหระพาพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยซอสสารพัดผัดปรุงสำเร็จตาโรซ่าเชฟแอทโฮมใครที่ยังปรุงขาดๆเกินๆเนี่ยแนะนำเลยครับผัดอะไรก็ได้ by นัดเลย มีคน inbox มาหานัดเยอะมาก พี่นัทพี่นัททำขนมหรือว่าของกินเล่นให้ดูบ้างได้ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนพี่ขอแบบเราก็ตามใจคนดูซะด้วย
แบบไม่อ้วนนะครับ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ได้ครับ เดี๋ยวพี่จะพยายามทำให้ มาถึงก็ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใส่เกลือเล็กน้อย ตามด้วยมันฝรั่งนะครับ เอาลงไปต้มได้เลยนัดใช้ทั้งหมด สอง ลูกครับ มันฝรั่งต้องต้มไม่สุกทั้งลูกเลยนะ เพราะว่าเวลาบดเนี่ยจะได้บดง่ายครับ เสร็จแล้วก็นำมาผ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้บดง่ายขึ้นครับ บดให้ละเอียดเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ หรือว่าถ้าใครใช้มือบีบเนี่ยก็ได้ แต่ว่าระวังร้อนนะ พอทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นรูปกันเลยครับ ใครจะขึ้นเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่เลยครับ วงกลมสามเหลี่ยมดาวตามใจชอบเลย วันนี้นะใช้หม้อทอดของซิมพัทครับ เพราะว่าใช้งานง่ายราคาไม่แพง และที่สำคัญนะครับซิมพัทเนี่ยถ้าพังไม่ต้องรอซ่อมครับเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย แถมยังมีรับประกันนานถึง หนึ่ง ปี ชีวิตดีๆ ใช้งานง่าย ราคาไม่แพงครับ เสร็จแล้วก็นำใส่หม้อทอดได้เลยครับ นัดทอดด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ด้านละสิบนาทีครับทอดทั้งสองด้านนะครับอย่าลืมนำออกมาพลิกกลับด้านด้วยจะบอกว่าตอนอยู่ในหม้อทอดเนี่ยมันหอมมากแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยจะบอกว่าเมนูนี้นะทำครั้งแรกเหมือนกันครับที่สำคัญคือมันอร่อยเกินคาดมากผิวข้างนอกมันจะมีความกรอบๆแต่ข้างในมันจะมีความเป็นครีมๆแบบนี้จะจิ้มกับซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกเนี่ยก็แล้วแต่เลยครับบอกเลยว่าดีทั้งคู่
ใครที่กำลังหิวเนี่ยให้รีบปัดผ่านคลิปนี้ไปได้เลยเพราะว่าจะทำให้คุณท้องร้องแบบไม่รู้ตัวหรือยกให้เป็นน้ำพริกที่อันตรายที่สุดอีกหนึ่งถ้วยเลยก็ว่าได้สำหรับเมนูนี้เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็จะมาทำการต้มไข่แล้วก็ต้มผักกันก่อนวันนี้นั้นเลือกใช้ไข่ทั้งหมดสองแบบทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดส่วนตัวผักเนี่ยใครชอบอะไรก็สามารถเอามาลวกได้เลยส่วนวันนี้นะใช้เป็นมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวเด้อพอต้มทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็มาเริ่มทำตัวน้ำพริกกันได้เลยใส่หอมแดงกระเทียมพริกเขียวพริกแดงคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าจะหอมพอสีเริ่มเกรียมแบบนี้ก็นำไปใส่ครกเตรียมโขลกกันได้เลยระหว่างนี้ก็ไปต้มปลาร้าทิ้งเอาไว้ได้เลยนะใช้เป็นปลาร้าที่มันเป็นตัวตัวแบบนี้เด้อหรือว่าใครที่ไม่มีหรือว่าหาซื้อไม่ได้จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้เป็นปลาร้าแบบขวดก็ได้ตัวของปลาร้าเนี่ยถ้าใครที่ไม่อยากโดนก้างแนะนำว่าเอาไปสับให้เละก่อนแล้วค่อยนำไปต้มเด้อตำตัวเครื่องของเราให้หยาบยิ่งตอนร้อนๆเนี่ยจะยิ่งตำง่ายตามด้วยการใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี้ปรุงรสชาติด้วยผงนัวอีกเล็กน้อยหรือว่าถ้าใครชอบกินเผ็ดๆเนี่ยก็สามารถใส่พริกผงเพิ่มเติมลงไปอีกได้เมนูน้ำพริกปลาร้าข้นๆแบบนี้กินคู่กับผักต้มแล้วก็ไข่ต้มเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันเข้ากันมาก เมื่อวานเพิ่งมาถอยปิ่นโตอันใหม่มาบอกได้เลยครับว่าน่ารักมากแล้วเมนูที่อยากจะทำใส่ปิ่นโตไปกินที่ทำงานมากที่สุดก็ต้องเป็นเมนูนี้เลยน้ำพริกหมูสูตรโคราชแต่ว่าในคลิปนี้นะใช้เป็นสะโพกไก่สับเด้อหรือว่าถ้าใครใช้เป็นหมูสับเนี่ยก็สามารถใช้สูตรผัดเดียวกันได้จริงๆแล้วนะเคยทำน้ำพริกหมูสูตรโคราชไปแล้วหนึ่งรอบส่วนวิธีการทำเนี่ยก็จะทำเหมือนเดิมแทบจะทุกอย่างแต่ว่ารอบนี้จะทำให้รู้สึกว่าเผ็ดกว่าเดิมเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยทำแล้วมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ที่ต้องทำน้ำพริกตัวนี้ซ้ำเนี่ยก็เพราะว่าจังหวัดที่นัดอยู่ตอนนี้มันไม่มีน้ำพริกแบบนี้ขายเลยแม้แต่เจ้าเดียวถ้าอยากกินเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องทำกินเองเพราะว่าเคยไปหาดูมาหลายตลาดแล้วก็ยังไม่เคยเจอเลยแต่ว่าบางที่เขาอาจจะเรียกน้ำพริกตัวนี้ว่าน้ำพริกร้อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีการทำเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าบางที่เนี่ยอาจจะเรียกว่าแจ่วหมูหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นแถวบ้านนัดเนี่ยจะเรียกว่าน้ำพริกหมูสูตรโคราชส่วนของรสชาติเนี่ยใครชอบรสชาติประมาณไหนก็สาดเครื่องปรุงลงไปได้เลยทำเมนูนี้ทีไรเนี่ยก็นึกถึงตอนที่อยู่โคราชตลอดเพราะว่าซื้อเมนูนี้กินค่อนข้างบ่อยพอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ตักใส่ปิ่นโตไปแจกพี่ที่ทำงานกินบอกได้เลยครับว่าติดใจกันทั่วหน้าเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีขายใครที่ยังไม่เคยกินหรือว่ายังไม่เคยลองเมนูนี้เนี่ยแนะนำเลยเด้อรับรองว่าข้าวหมดหม้อแน่นอน
ตอนเด็กๆ มีใครชอบกินผัดผักน้ำนองๆแบบนี้บ้าง ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ กดบันทึกคลิปแล้วไปทำตามด่วนเลย สมัยเด็กนะ เชื่อเลยว่าจะมีน้อยคนมากๆ ที่ชอบกินผัก ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ชอบครับ แล้วเหมือนคำที่โบราณว่าไว้น่าจะเป็นจริงนะ ว่าถ้าเราไม่ชอบอะไรมักจะได้แบบนั้นครับ คือตอนเด็กๆอ่ะนัทจะได้กินผัดผักบ่อยมากครับอาทิตย์หนึ่งนี่ประมาณ สี่ถึงห้า วันได้เลยครับ กินที่บ้านยังไม่พอบางวันที่โรงเรียนอาหารกลางวันเขาก็ยังจะผัดให้กินอีก และถ้าโรงเรียนใครเคยมีผัดผักก็น่าจะรู้ดีว่าในผัดผักนั้นจะมีวิญญาณหมูอยู่น้อยมาก แล้วผัดผักที่เคยกินสมัยเด็กอ่ะผักยังแข็งอยู่ที่สำคัญคือมันแห้งมาก คือปกติเวลาที่กินผัดผักเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะซื้อร้านอาหารตามสั่งแถวบ้านเอานะครับ ซึ่งวันนั้นร้านปิดครับ แล้ววันนั้นคุณย่าก็จะเป็นคนผัดให้กินแทนครับ หลังจากวันนั้นที่คุณย่าผัดให้กิน คือปกติที่กินผัดผักทุกครั้งเนี่ยเราจะโกยแต่หมูกิน แต่ว่าหลังจากนั้นมาคือเราก็ยังโกยหมูกินอยู่อันนี้ยอมรับ แต่คือเรากินผักได้มากขึ้น ผักมันกรอบอะแต่มันไม่ถึงกับแข็ง แล้วคือมีน้ำขลุกขลิกมาให้เราคลุกกับข้าวกินอะคือมันอร่อยมาก คือรสชาติมันก็จะหวานนำเค็มตาม ผักกรอบๆหมูนุ่มๆ คือตัวหมูเนี่ยย่าจะเอาไปหมักก่อน แต่ว่าคลิปนี้เราใช้เป็นอกไก่นะครับ เราไม่ได้ใช้หมู คือตั้งแต่ที่เรากินผัดผักของคุณย่าในวันนั้นนะทำให้เราชอบเมนูนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยอะถ้าใครที่ยังไม่เคยลองผัดผักสูตรที่น้ำเยอะๆแบบนี้นะ เอาไปลองเถอะ คือมันดีมาก